สวัสดีจ้าพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ฝรั่งมาพามาเก็บหมากเกาลักพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะ โลนแหม โอ้ย บ่แม่นน้อยๆ โลนคักโลนแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ หมากเกาลักเนี่ย เกาลักนี่มันก็สิอยู่เยอรมันมันก็สิมีหลายแบบเด้อพี่น้องเด้อ เกาลักนี่สิใบอยู่ประมาณนี้จ้ะ ใบยักษ์ๆ เนี่ย ใบมีหนามจังซี่เด้อจ้ะ นี่ แบบเดียวกันก็หลายเด้อพี่น้อง แต่พี่น้องต้องเบิ่งดีๆ เนาะ เกาลักจ้ะ สิประมาณนี้จ้ะ นี่ ใบเพิ่นสิมีหนามเนาะ <coughs> พอแล้วพี่น้องบัดนี้ นี่ พากันเก็บเอา อันนั้นก็เป็นสวนผัก อันดอกเหลืองๆ ที่เขาเฮ็ดน้ำมันเนาะพี่น้อง ฝรั่งเฮ็ดน้ำมันจังซี่นะ น้ำมันพืชน่ะนะ บัดนี้มันค่อยพอแล้วล่ะ มันมืดแล้ว มันก็พอใหญ่ พี่น้อง ซื้อบ้านเฮาโลหนึ่งก็บ่แม่นถูกๆ เนาะพี่น้องเนาะ มันแพง บัดนี้ฝรั่งอยู่นี่บางคนเพิ่นว่า โอ้ เพิ่นมักกินอยู่ แต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดกินแบบใดพะนะ โอ้ย หมู่ข่อยก็มีแนว มีวิธีเฮ็ดกินอยู่เด้ หมู่ข่อยเฮ็ด หมู่ข่อยก็ใส่ไมโครเวฟเนาะพี่น้อง กรีดๆ แล้วก็ใส่ไมโครเวฟเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ นี่อีกถุงหนึ่งพี่น้อง แซ่บบ่พ่อใหญ่เจ้าว่า แซ่บนะ แซ่บแซ่บนะ
แซ่บแซ่บ เย็บ
Yeah, แซ่บแซ่บ เย็บ good. Speak Thai is good เด้ อันดี <laughs> ดีใจอยากเว้าไทย สะออนเนาะพี่น้องละเบิ่ง มีอยู่สามต้นเรียงกันจ้ะ ต้นเกาลักสามต้นเรียงกัน ป้าพ่อใหญ่ไปได้แล้ว มันฝนตก ไปพี่น้อง มันนี่พอแล้ว เกาลักเยอรมัน ฝนกะตก ลมกะลม ใบไม้กำลังเหลืองพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงเนาะ นี่จ้ะ ข้างในหั้นแหล้ว ข้อยไปเก็บเอาข้างในเปีย ข้อยไปเก็บอยู่ข้างในพี่ พี่น้องพี่ หลายจังหยังนี่ มันโลนลงนี่ เป็นสายเป็นสายอยู่โลนลง มื้อนี้ทางเยอรมันฝนตกดีดีเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ฝนตกดีอีหลี ไปแล้วจ้า